โย่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กลับมาเจอกันแค่หู จริงๆไม่ได้ห่างหายอะไรกันไป นานมากอะแต่ก็ เพราะบางคลิปเนี่ยเราก็ถ่ายไม่ได้ เพราะว่านอกจากจะขึ้นอยู่กับ แบต แบตเตอรี่ในกล้องแล้วว่าจะชาร์จได้หรือไม่ได้เนี่ย ก็ยังขึ้นอยู่กับ อารมณ์ด้วย แล้วบางทีมันลูกค้าก็ ไม่ได้อยากอ่าอะไรเดีย มันไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะ แต่ตอนนี้ก็มาแคะก็คือที่ประจำเนี่ย อันนี้เป็นขี้หูแบบแฉะๆอืม ออกมาง่ายๆเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็พยายามจะทำเสียงสอง แต่ว่าเสียงสองช่วงนี้ลำบาก ควันที่เชียงรายมาแล้ว ตอนนี้เชียงรายก็เป็นหนึ่งในสิบ เอ่อเขาเรียกว่าจังหวัดหรือว่าพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเรื่องฝุ่นละออง ฝุ่น พี เอ็ม เนี่ย แต่จริงๆเนี่ยของกรุงเทพที่ผมเห็นเนี่ยเด็กๆเลยนะ เพราะว่าช่วงที่เชียงรายฮอตสุดก็คือสี่ห้าร้อยเลยนะ แบบอึ้งอึ้งมาก แต่ว่าผมเนี่ยโดยส่วนใหญ่ผมไม่ได้รับผลกระทบมาก เพราะว่าผมอะ เอ่อกลางวันก็อยู่แต่ในห้องแอร์ ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก แต่ว่ามันจะมายุ่งยากกับตอนที่ว่าที่เราเคยออกกำลังกายตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ย เราก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรกลางแจ้งอยู่แต่ในในในห้องอะ อยู่แต่ในร้านตัดผม แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออก ก็จะมีแค่ช่วงนี้แหละครับ กุมภามีนาเมษาแล้วก็ต้นพฤษภานิดนึง แต่พอฝนตกมาทุกอย่างก็จะดีขึ้น ช่วงที่จะเลวร้ายที่สุดเดี๋ยวก็เดือนหน้าเนี่ยครับ เพราะว่า พอก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ตัวรัฐะเนี่ยหรือว่าตัวผู้ว่าจังหวัดเนี่ย ก็จะบอกว่าห้ามเผาห้ามอะไรในช่วงหนึ่งถึงช่วงหนึ่ง พอบอกว่าจะห้ามเผากำหนดเวลามาว่าเป็นวันไหนวันไหนเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะรีบชิงเผาก่อนกันทั้งจังหวัดเลยครับ
เขาประกาศมาแล้วเป็นเดือนร่วมเดือนแล้วมั้ง
<laughs> ประกาศแล้วอ๋อ
อืม
ก็วันนั้นนั่งดูบอลอยู่ในสนามไอแคกแคกแคกเลย เทศกาลเผาป่า
แต่ช่วงช่วงนี้มันมีไอ้ไข้หวัดใหญ่
ใช่ไหม
ไข้หวัดใหญ่ระบาด
มันก็มีทุกปีไม่เหรอไข้หวัดใหญ่แต่ทำไมเขาออกข่าวให้ดูน่ากลัวงั้นน่ะ
ครั้งนี้มันหนักไงมันเป็นเป็นหายหายกันอ่ะ มันมันเป็นหลาย
ไม่ใช่แล้วทำไมเขาถึงต้องออกข่าวให้น่ากลัวอย่างนั้นน่ะเป็นเป็นหายหายเนี่ยมันเกิดมาจากวัคซีนที่เขาฉีดหรือเปล่าไปทำลายภูมิต้านทานในร่างกายของคนน่ะ แล้วก็ฟ้องร้องไอ้บริษัทหายเหวพวกนี้ไม่ได้สักรายเนี่ยแบบอึ้งมากเลย แบบน่าเสียดายน่าเสียดายเพราะผมดูมันเป็นเรื่องหลอกลวงอะไอ้เรื่องโควิดอะเป็นเรื่องจริงอะแต่วัคซีนเนี่ย คือเรื่องหลอกลวงและรัฐะเราเนี่ยก็เห็นแก่เงินแล้วก็ใช้แบบเดียวกันมาตรการเดียวกันทั่วโลก ก็เพื่อจะขายวัคซีนกันเนี่ย
เราเราว่ารัฐะเราประเทศเรานี่มันดี ดูอเมริกานี่มันหลอกกันจริงๆเลยนะ
อืม
เราเป็นรายได้ของไอ้ผู้นำประเทศระดับประธานาธิบดีที่เขาไปค้ำไอ้บริษัทยาหกหาเนี่ยนะ
ใช่ ล่าสุดนี่มันหลอกยูเครนรบแล้วนี่ตอนนี้ก็เห็นประจักษ์แล้วคนยูเครนไม่รู้จะหายโง่กันหรือยังโอ้น่าสงสารนะคนยูเครนอ่ะเอาบ้านตัวเองเป็นสนามรบเนี่ย
อืม
<laughs> น่าตายอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ไบเดนหลอกไงไอ้ทำที่ทุบเลย
อืม อืม
แล้วไอ้นั่นก็โง่นะเสียกไปยุ่ง เขาแค่ว่าไม่ต้องเข้านาโต้อะเสียกจะเข้านะ
อืม
บอกแล้วบอกอีกแล้วตัวเองนะเป็น เป็นประเทศที่แยกมาจากรัสเซียอยู่นะ
ใช่
อ่ะ มันไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยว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 ไทยเราก็จะโดนบีบอีก จำสงครามเวียดนามได้ไหม
ได้
มาตั้งฐานทัพเราบินไปถล่มเวียดนามลาวเงี้ย
อืมตอนนั้นบีห้าสอง
แล้วตอนหลัง ตอนหลังมันสู้ไม่ได้เพราะมันก็กลับประเทศแล้วไอ้เราเราเว้ยเวียดนาม
ททะเลาะต่อ
อ่าไอ้ลาวลาวเวียดนามนี่เกลียดเราตายหาเลยอะ ดูเวียดนามจะบุกไทยอะ ถ้าตอนนั้นจีนไม่ช่วยถล่มทางเหนือของของเวียดนามนะ
อืม
มันก็จะข้าวมาละมันว่าแค่สามวันนะมันมันทุบถึงกรุงเทพเลยอะ
คนรุ่นนั้นบางคนเขาก็ยังไม่ตายเลยเนี่ยพวกเวียดนามพวกลาวที่เคยโดนเรา
นี่มันเดี๋ยวนี้ก็เริ่มตายบ้าหมดแล้วมั้ง มันก็นานเหมือนกันเนี่ย แต่ข่าวตอนนี้มันก็ยังมีมีมานานเลยไง
เออ แต่สุดท้ายเราก็เลือกข้างผู้ชนะอย่างเดียวเหมือนเดิมมามั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้ดูไอ้ทำทุบจีนกันเลย แล้วตอนนี้มันไอ้การเมืองโลกมันเปลี่ยนอีก ยิ่งไอ้ไอ้มาคอสจูเนียร์นี่ก็อิงอิงอเมริกาเยอะเกินไป
ฟิลิปปินส์เนี่ยเหรอ
อืม
ฟิลิปปินส์เขา ทุนจีนเขาต้องหนีออกมาเหมือนกันใช่ไหม
ไอ้สมัยก่อนก่อนไอ้ดูเตเต้เนี่ยมันอิงจีนไง
อืม
มันก็เหมือนไอ้ไอ้นั่นไอ้นักเลงเก่าอะ อเมริกาสั่งอะไรอะไรมันมันก็เลยรำคาญไงมันก็ไปอิงจีนไง
อืม
แล้วไอ้พวกนี้มันโดนกดไง
อืมอืม จีนนี่แค่บ่อนคาสิโนที่อยู่บนฟิลิปปินส์นี่เขามีกว่าสี่ร้อยที่เลยนะ งงมากเลยทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ ทุกโรงแรมเลยเหรอตั้งบ่อนคาสิโนได้หมดนี่กฎหมายเขาเปิดอนุญาตใช่ไหม
ไม่ไอ้พวกนู้นจีนเทา ดูยังไงไอ้เชียงใหม่ไอ้ไม่สอดเลย
อืมอืมอืม
ไม่สอดนี่ถ้าจีนไม่เข้ามาล้วงมันตายเลยนะแล้วจีนเขามีข้อมูลหมดเนี่ย
อ๋อหมายถึงตัวคนที่มาเนี่ยนะ
ทั้ง อ่าทั้งไอ้ตัวไอ้ตัวไทยข้าราชการไทยไอ้ตัวไหนรับเงินจึงงั้นเงี้ยมันรู้หมด
อืม คนนี้
มาถึงมันก็ทุบทีเดียวอ่ะ
เขาบอกว่า เอาชีวิตมันแต่ละคดีเนี่ยไปสร้างหนังได้นะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นสายสืบของแท้เลยนี่ จิตวิทยาเขาสูงมากเลยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ล็อตแรกที่ส่งไปเจ็ดพันคนอ่ะไอ้ล็อตนี้ส่งไปอีกพันกว่าคนอะ
อืม
<laughs> แล้วแล้วไฟไฟถ้ากลับไปจีนเนี่ยนะ
อืมผมอยากรู้ว่าเขาเขาจะแยกคนยังไงว่าคนนี้ผิดจริงคนนี้ไม่ผิดจริง
ตายหมดอะ ไม่รู้ว่าไอ้เขาก็มีข้อมูลเบื้องต้นไอ้ตัวตัวหลักเนี่ยมันตายหมดอะ เขาไม่เก็บอะ
อืม
มันไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่มันมันไปทำความเสียหายเนี่ยมัน
หัวหัวหน้าเขายังอยู่กันนี่ยังไม่ได้โดนจับอะที่โดนจับยังเป็นกลุ่มลูกน้องนี่
ไม่ทางจีนถ้าเขาถ้าเขาไปจีนปุ๊บเขาเขาเล่นหมดอะถ้ามันเขามีข้อมูลนะ
อืม
ขนาดไอ้อะไรตมไทยนี่จับจีนเอาจีนเทาสองคนข้ามไปเขมรนั่นแหละเขายังรู้เลย
อืม
จำได้ไหมที่เรียกไอ้หนอคำนั่นแหละ
อ๋อใช่ใช่ใช่คนลาวที่โดนฆ่าทิ้ง
หนอคำเนี่ยมันข้าราชการไทยเนี่ยไปปล้นเขาไง
อ่า
แล้วไปไปว่าไอ้หนอคำ
อืม
ตอนหลังจีนก็เลยปิดปิดเรือไอ้เรือที่วิ่งขึ้นไปสิบสองปันนาน่ะ
อ๋อใช่ตอนนั้นที่ยิงกันอืม
เขาไม่เปิดโอ้ เขาไม่เปิดนานเลยอะ เขาขอให้ใครให้ ส่งตัวไอ้ผู้ร้ายมาไอ้ตัวจริงมา
อืม
ของเรานี่เออเอ๋ย
กดดันทางเศรษฐกิจอืมอืมอืม
มันกดมากดไม่ถึงไง เป็นเด็กนั่นเด็กนี่อะ
อืมอืม
เขาก็เลยปิดเลย
โอ้ ตอนนั้นหงอหน่อคำดังมากเลยเนาะ
แล้วไปสร้างภาพหนอคำนี้จนเป็นอะไรไปหมดเป็น เหมือนเป็นเทพเทพ
เหมือน เทพเจ้าเทพเจ้า
เทพเทพเจ้าผู้ขายยาเสพติดที่จริงไม่มีหาอะไรอ่ะ
อืมอืม
ของเราโยนขี้ให้หนอคำนะ
หน่อคำนี้รับเต็มเต็มเลย สุดท้ายก็ไม่มีทางออก
คือเขาเขาเขาเทาอยู่แล้วไง
อืม หน่อคำนี้ไม่มีทางเลือกเลยใช่ไหม ไม่มีทางหนี ได้เลย เลยตายเลย
มันมันพูดไปพูดมามันก็เหมือนอย่างไอ้ธรรมนัสนี่นะไอ้แป้ง
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเราอย่าไปคุยถึงเขา
ไม่ไม่พูดถึงเนี้ย แต่มันก็เก่งนะ
อืมเอาหน้าวันนี้เขาทำประโยชน์ให้จังหวัดเขานี่เพียบเลย ตอนนี้ถ้าเขาเขาทำโครงการ
ไม่ภาพ ภาพภาพไม่ดีเนี่ยแต่เขามาเป็นตัวแทนกลับดีอะ
อืม อืม
ดีกว่าบางคนอีก ที่เราพูดนี่ไม่ใช่ว่าพูดไม่อันนี้นะคือเราพูดถึงภาพภาพเขาเสีย
อืม อืม
แต่เขากลับมามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยกับ
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์อ่า สร้างประโยชน์ได้มากกว่า
เราเราเราบอกตรงๆนะอย่างเชียงราย
อืม
เชียงรายกับพะเยาเนี่ยนะ
อืม
ไอตัวแทนพะเยาเนี่ยอย่างธรรมนัสกับมาเทียบเชียงรายหลายๆตัวเนี่ย
ณปัจจุบัน
อ่าณปัจจุบันหรือณอดีตก็ช่างเถอะยังสู้ธรรมนัสยังไม่ได้เลย
อืม อืมใช่ใช่
โอ้มันเล่นเกมเป็น ดึงเงินเข้าจังหวัดเนี่ยของเราแต่ละตัว
เออแล้วคนเขาจะทำสนามบินเนี่ยสนามบินมันใหญ่ขนาดไหนทำสามกิโลหรือว่าทำแบบห้ากิโลเนี่ย
นี่ ไม่รู้นะแต่มันมันสนามบินพะเยาก็เกิดแล้วนี่
ฮะ
สนามบินพะเยาก็มีนะ
ก็เขาลงมือสร้างหรือยังอ่ะ โยเรามาข้างขวากัน ข้างขวาเอ้าข้างขวานี่ เออขี้หูแฉะมีน้อยกว่าข้างนู้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีขี้หูแผ่นไหมที่มองนี่มองเห็นจน ข้างนู้นก็มองเห็นแก้วหูโดยตรงเลยครับถึงจะเล็ก แต่ก็มี มีมีแบบสามารถมองทะลุที่แก้วหูได้ข้างนี้ก็มองได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนู้นนะสิบสิบห้าปีก่อนนี่มองไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าขี้หูจะแน่นไปหมด
ในวันวันนั้นเราคันเลยใช้ที่แคะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คัตตอนบัตนะ ไอ้ที่แคะแบบเป็นเหมือนขอเป็นช้อนเล็กๆมันคันกระดิกกระดิกเลย
ใช่ใช่ เขี่ยคนเดียว
อืม
เพราะว่า
ปกติปกตินี่ไม่ใช้เลยนะ
อ้าวแล้วข้างซ้ายไม่ได้ใช้อ่ะ
ใช้ทั้งสองข้างอะ
อ๋อข้างนู้นไม่ถนัด ข้างเนี้ยคว้านจนไปถึงตรงกลางเลยตรงกลางอีกเออมีแต่ตรงนี้ที่คว้านไม่ได้ ตรงนี้ก็จะมีขี้หูนิดนึงอ่ะออกมาแล้ว
แต่มันแต่มันหลายวันแล้วนะ
เออเออ
ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อก่อนนี้ถ้าจะตัดผมเราจะไม่แคะนะ หลัง หลังๆนี่บางครั้งมันคันกระดิกกระดิกอะ ใช้ขั้นใช้ขั้นตอนขั้นตอนบัตรนี่ไม่ไหวมันแน่น
อ๋อมันอัดเข้าไปด้านใน
ต้องใช้ตัวนั้นนะ
อะตอนทำเนี่ยเอาขูดเอาเหรอ
อืมมันต้องตะแคงให้ดีๆนะ
อืม
ไม่ใช่เอาข้าว
ไม่แล้วเอาอันเล็กอันใหญ่เนี่ย
อันเล็กอะ
อ๋อ เพราะอันใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บนะเพราะว่ามันจะมนมนกว่าแต่ถ้าอันเล็กเราทำพลาดเนี่ยมันขูดไอ้ขี้หูง่ายนะแต่ว่าถ้าพลาดไปมันก็เจ็บกว่านะ
ต้องดูไอ้ตัวนั้นด้วยนะบางครั้งมันมันทำมา
มนไหมอะเหรอรู้มี
เออมันมันมีเหลี่ยมมีขอบเออแย่เคยเจอเหมือนกันนะ
ถ้ามีคมมีแย่เลยใช่ไหม อืมอืม
ซื้อมาแค่เอ๊ะทำไมเจ็บวะเอ่ออ้าวมันไม่เรียบเนี่ย
อืมอืม
เราต้องซื้อมาใหม่
ส่วนใหญ่
ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบเป็นแบบพลาสติกนะมันมีแบบพลาสติกก็มีนะแต่แต่มันหนาไง
อืม ใช่ใช่ ใช่ มันจะเป็นพลาสติกช่วงรอยต่อพลาสติกอะไรเขาไม่ได้ปัดมนมามั้ง
ความไม่ความหนาของปากไม่แบบไม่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 บางไง
ใช่ใช่ อืม
มันบางครั้งมันคันบางครั้งเราอาบน้ำเราใช้น้ำล้างของข้างนอกเนี่ยนะ
อือฮึ
มันอาจจะเข้าไป ทีนี้มันอาจจะเข้าไปเพราะมันไม่ยอมแห้งมันอาจจะเกิดการคันการ
อ่าตรงเนี้ยตรงนี้ออกแล้วก็จะหายคันละ อ่านี่ไง เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียว เย่หลุดละ เย่ อ่า เดี๋ยวไปไหนละ ไหนดูสิ เย่ ไปไหนล่ะ ขอมองเห็นแสงหน่อยโอเค มองเห็นละ
ได้ได้อ่านไหมไม่อ่านมั้งเลยเนี่ย
อัดเทปอยู่แต่ว่าไม่ได้พูดอะไรผิดกฎหมาย
เอาเอาให้แบงค์สักดอกสองดอกเลยมั้ง
อะไรเหรอ <laughs> อย่าเลย จำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองไม่ต้อง ชอบดูการเมืองชอบติดตามนะแต่ไม่อยากเป็นข่าว ถ้ามีอำนาจจริงๆอยากเป็นผู้นำโลกด้วยซ้ำนะ
มันกรอบของประเทศไม่ไม่ใช่ว่าแค่ประเทศไทยทุกทุกประเทศมันคล้ายๆกันนะ มันมันต้องมีปัจจัยเข้ามาช่วย
เย่ นี่ไงนี่ไงอันสุดท้ายที่ว่าที่เฮียมันอัดเข้าไปเนี่ยอันแค่เนี้ย พอดึงแล้วก็โล่งเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไอ้นักการเมืองอยู่อยู่อยู่อยากเป็นแล้วโดดเข้ามาในยากถ้าไม่มีเงินเลยนะ
ตอนนี้เอาเอาแค่หนี้หนี้ที่ยูเครนจะต้องจ่ายอ่ะ ถ้าสมมติว่ามีการเจรจายุติสงคราม ยูเครนจะต้องจ่ายหนี้ให้กับกลุ่มนาโต้กลุ่มอเมริกาเรื่องอาวุธก่อนใช่ไหม ที่สองค่าปฏิกรณ์สงครามเนี่ยต้องจ่ายรัสเซียอีกเท่าไหร่
อันนี้ไม่รู้มันอยู่ที่ข้อตกลงกัน
ก็กลายเป็นผู้แพ้นะ และดินแดนก็ไม่ได้คืนด้วยนะ
ดินแดนไม่ได้คืนเสียเสียทรัพยากร ไอ้เฮียนี่
อืม แล้วช่วงสิบปีเนี่ยจะหมดหนี้ได้ไหมชาวบ้านทำงานมาจ่ายภาษีกันอ้วกเลยอ่ะ ตรงนี้น่าสงสารชาวบ้านมากเลยตั้งแต่ต้นเลยนะครับถ้าใคร ตามคลิปผมเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยผมก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่ายูเครนเนี่ยคิดคิดผิดคนยูเครนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เลิกเซเลนกี้นี่ไม่ฉลาดอ่ะ
ไม่
น่าเสียดาย
เราเราต้องบอกเรื่องหนึ่งคือใครที่ไปตามตูดอเมริกาเนี่ยเป็นงี้นะโดนหลอกใช้หมด
อืมอืม
ดูดูดูยุโรปดิ
อืม
เศรษฐกิจพังก็เพราะอเมริกาเอาไปอุ้มยูเครน
อืม
ไอ้พวกนี้ก็บ้าที่ด้วย อ่า
ผมว่าอย่าลืมนะว่ากลุ่มทุนเขาเขาจะได้อาวุธมาขายไงครับและไอ้กลุ่มนั้นก็อยู่เบื้องหลังเขานี่ เขาได้ประโยชน์ร่วมกันนะ ไอ้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดกันอยู่แล้วนี่
เคยกลุ่มทุนสงครามเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้ค้าอาวุธเครื่องบินพลังงานพวกเนี้ย
อ่าเขาเขาอยู่เบื้องหลังรัฐบาลหมดอ่ะ
ไม่ว่าไบ อ่าไม่ไม่ว่าไบเดนหรือทรัมป์อะ
อืมอืมอืม
มันก็เป็นกลุ่มเดียวกันหมดเพียงแต่เขาจะเล่นบทบาทไงอ่ะสมมติตอนนี้ไบเดนโดนโดนโดนเต็มเต็มนะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้กลุ่มที่นี่ไอ้กลุ่มทุนนี่มันได้เงินจริงๆละอ่า
อ่า
กูกูถอยหลังฉากดีกว่าให้ทำทุบเล่นแบบนี้อ่า
ใช่
เรื่องมันไม่ไม่ต้องมาหาหาเราละอย่างเงี้ย มันก็ต้องถอยฉากตรงนี้ไปมันอาจจะเสียผลประโยชน์บ้างนะ
อืม อืมอืม
แต่มันอาจจะดูดีขึ้น
อืม
แต่ทีนี้ไอ้ประเทศที่ตามตูดอเมริกา
อืมอืมอืม
ยังจะเป็น อย่างอย่างถ้าเราเป็นผู้นำเลยนะให้ให้ให้แคนาดามาเป็นไอ้จังหวัดที่หกสิบเจ็ดไอ้ห้าสิบเจ็ดเงี้ยเออมัน
อืมอืม เออเออผมงงมากเลยอ่ะ
มันไปพูดเงี้ยอย่างของปานามาไปเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร ของอเมริกาอย่างเงี้ย
มันเปลี่ยนเป็นคนเดียวด้วยเหรอ
อ่าไปบีบเขาด้วยบีบ Google ไง แล้วไอ้อะไร มันมีไอร์แลนด์แล้วมีอะไรอีกวะ
ไอซ์แลนด์มันยังมีน้ำมันใช่ไหมแต่ว่าเขายังขุดไม่ได้ไหม
อืม ยังมันเรียกอะไรวะไอ้ไอ้ทำสร้างวีรกรรมและต่อไปปัญหาเดี๋ยวนี้อเมริกาไม่ ใครก็ต่อไปใครใครก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อถืออเมริกานะ
เฮ้ย
ดูดูไปบีบ
คิดคิดไหมว่า ตัวทรัมป์นี่เหมือนประยุทธ์
ทำทำนี่มันเอาแน่เอานอนไปได้ไง มันเล่นบทบทเงี้ยอะ อย่างไปบีบอินเดียเนี่ย ไอ
เขาก็ทำตามนายเขาสั่งไม่ใช่เหรอ
อ่าบีบอินเดียซื้อซื้อเครื่องบินใช่ป่ะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
สมัยนั้นไอ
เอฟ สามห้า
ไออะไรไอ
ไปขอซื้อเขาไม่ขายเออ
ไอดาวเทียมเนี่ยที่ที่อยู่กับทรัมป์เดี๋ยวลืมไปละ อ่าอะไรวะอีลอนมัส
อ่าใช่ใช่
อีอีลอนมัสมันไปว่าว่าไงไอ้เครื่องบินของอเมริกาอย่างขยะ
อ่าอ่าอ่าใช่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 
อ่า ตอนนี้ไอ้ไอ้มัสนี่มาอยู่กับไอ้ทำใช่ปะ
อ่า
ไอ้ทำไปบีบบีบไอ้อินเดียซื้ออินเดียก็ซื้อนะ
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาตีข่าวอย่างไอ้มัสไปพูดว่าไอ้เครื่องบินอเมริกาอย่างขยะไอ้เศษขยะ
อ่า มัน ตอนนี้เขาจะอัปเกรด เอฟ ยี่สิบสอง นะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอัปเกรดตัวไหนอ่ะ
ที่อเมริกาดึงรัสเซียพยายามเอารัสเซียมันถอยห่างจากจีนไง
อืม ใช่ เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยมันอัปเกรดขึ้นมาเนี่ย เจ ยี่สิบ กับตัวซูห้าสิบเจ็ดของรัสเซียจะตามไม่ทันอ่ะ
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้อเมริกาไปใช้เอภาษีอะไปบีบเขาอะ
อืม
สมัยก่อนนี่เล่นจีนโดยตรงใช่ป่ะเดี๋ยวโอ้แคนาดาเม็กซิโกยุโรปเงี้ยเดี๋ยวดูนะ
อือฮึ
ดูว่าไต้หวันจะโดนไปด้วยไหม
อ๋อไต้หวันไต้หวันนี่รับบทแมงหวี่ตอมตาช้าง
และและไอ้ญี่ปุ่นเงี้ย เดี๋ยวต่อไปดูนะ เขาเขาเขาพวกนี้มันจะเล่นเกมไงนะ
ญี่ปุ่นมัน มันปลดระวาง เอฟ สิบห้า เฉยเลยว่ะครั้งแรกว่าจะขายให้ไทยแล้วตอนนี้ไปไปมาอเมริกาไม่ยอมอ่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยอเมริกาไปตั้งฐานทัพรอบญี่ปุ่นหลายฐานเลยนะ
อืมอืม
สมัยก่อนเนี่ย ประธานไอ้นายกญี่ปุ่นนี่เป็นเด็กเด็กอเมริกาอ่ะ
อืม
แต่ไอ้นายกคนนี้มันเป็นฝ่ายค้านขึ้นมาไง
อ้าว ไม่ใช่มันอยู่ที่โอกินาวาที่เดียวเหรอ
โอ้ละรอบญี่ปุ่นมีหลายฐานฐานที่
สี่เกาะใหญ่
เอ่อแต่ละฐานนี่โอกินาวานี่เป็นฐานใหญ่ไง
อืม
พูดถึงไอ้ไอ้นายกคนเนี้ยมันได้ขึ้นมาเป็นนายกมันจะเข้าไปเยี่ยมเยี่ยมทำเนี่ยตอนทำไม่เป็นนะ
อ่า
ทำไม่ให้ใครพบนะ แต่ทำไปเชิญเมียไอ้ที่ตายอ่ะเมียอาเบะไปหาที่อเมริกาเออกวนตีนไหม
อ่า
ดูมันทำเลย
เดี๋ยวก่อนนะมันส่งสัญญาณแปลก
มันไปว่าให้อย่างไอ้เซเลนสกี้เหมือนกันอ่ะ
ๆอืม
นะ
อ๋อเขากลับเป็นขั้วเลยใช่ไหม
เออ
หนึ่งเป็นสองสองเป็นหนึ่ง
เซเลนสกี้น่าจบไปเริ่มสงครามก่อนเนี่ยทางรัสเซียทุบนะแต่เซเลนสกี้เนี่ยมันก็ไปอ้างในลักษณะอะจะเข้านาโต้ไง
อืม อืมอืม
ทำนี่ไปเสพไม่ให้เข้านาโต้นะ
อืมอืม อืม เหมือนเล่นละครกันทั้งโลกเลย
มันทำนองนั้นอะ
โอเค จบแล้วครับท่านผู้ชม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า มีความสุขกันเยอะๆนะครับ